จากดินแดนตำนานรัชกาลที่หนึ่งเคยเป็นเจ้าเมืองบัดนี้สู่ความลือเรื่องกระเดื่องนามราชันมังกรทีมฟุตบอลของชาวราชบุรี
ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่านี่เป็นบรรยากาศการเชียร์ของทีมราชันมังกรราชบุรี เอฟ ซี ซึ่งวันนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษที่เปิดบ้านรับมือกับทีมอยุธยา เอฟ ซี แต่ก่อนที่เราจะไปสนามนะครับผมขออนุญาตพาทุกท่านไปดูที่มาที่ไปของกลุ่มกองเชียร์ราชบุรีที่รวมตัวกันทำกิจกรรมนอกสนามกันดีกว่านะครับราชบุรีนะครับถือเป็นอีกทีมที่มีฐานแฟนบอลมากที่สุดทีมหนึ่งพวกเขามีกิจกรรมนอกสนามที่น่าสนใจโดยเฉพาะการนัดแฟนคลับของคู่แข่งมาเตะฟุตซอลกันก่อนจะเดินทางไปเชียร์ที่สนามซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยมิตรภาพและความชื่นมื่น
พลังมุ่งมั่นศรัทธา พัฒนาขึ้นชั้นระดับชาติสร้างโอกาสให้ลูกหลานโป่งมังกรสู่แชมป์สโมสรฟุตบอลราชันมังกรต้องเป็นตำนานราชันมังกรเข้าต่อกร
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการเชียร์ไทยไชโยครับช่วงนี้คือช่วงเชียร์ไทยไชโยตามชื่อช่วงนะครับอย่างที่ผมสัญญากันไว้นะครับว่าเราจะพามาดูกลุ่มกองเชียร์ของราชบุรี เอฟ ซี ครับข้างหลังนี้ก็คือกลุ่มกองเชียร์ที่เหนียวแน่นนะครับเราไปดูความมันในการเชียร์ของทีมราชบุรี เอฟ ซี กันเลยครับ
สู่ประตูชัย ราชันมังกรสโมสรฟุตบอล
ส่วนบรรยากาศในสนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีที่มีความจุประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับ ตอนแรกเงียบเหงากันนะครับ แต่เรื่องนี้ผมได้รับคำตอบจากคุณฟุก ธนวัฒน์นิติกาญจนา ผู้จัดการของทีมราชบุรี เอฟ ซี ว่าเป็นธรรมดา เพราะแฟนที่นี่จะเข้ามากันเยอะก็ในช่วงที่เกมเริ่มไปบ้างแล้ว ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะส่วนใหญ่ต้องเดินทางมาไกลจากต่างอำเภอนั่นเอง แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ หลังจากเล่นไปได้ไม่นาน สาวกราชันมังกร ก็หลั่งไหลกันมาเนืองแน่นเกือบเต็มสนาม สร้างความครื้นเครงเป็นอย่างมาก แต่รายละเอียดที่มาที่ไปของกลุ่มราชบุรีพันธุ์แท้จะได้รับความกระจ่างที่สุด
ราชันมังก ร เข้าต่อกรด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่
ก็ต้องมาจากปากพี่ต้นประธานเชียร์ของทีมราชันมังกรกันครับ
ราชันมัง
กองเชียร์ราชบุรีนะครับก็คือฟุตบอลราชบุรีเนี่ยมีมาตั้งแต่โปรลีกแล้วครับเราก็เชียร์กันมาแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยฟุตบอลมันก็ยังไม่ได้บูมเท่าไหร่ ก็เป็นกลุ่มกองเชียร์เล็กๆเริ่มจากคนหนึ่งคนบ้าตีกลองอยู่คนหนึ่งแล้วก็เริ่มมาเป็นสองคนสามคนต่อมาก็เป็นสิบคนตอนนี้ปีนี้เป็นฟุตบอลที่แบบเริ่มบูมเราก็เริ่มมาเป็นแบบเป็นร้อยเป็นพันคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ฟุตบอลละในราชบุรีแล้วก็ในเมืองไทยเนี่ยบูมที่สุดแล้วครับแล้วก็กองเชียร์ก็เริ่มรักฟุตบอลแล้วก็มาเชียร์ออกมามากขึ้นนะครับออกมาจากบ้านมาดูฟุตบอลครับผม
เขาบอกว่าช่วงแรกเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยกองเชียร์เนี่ยน้อยมากหลังจากนั้นเนี่ยพอผลงานดีขึ้นเรื่อยๆมากันหลายพันคนเนี่ยเป็นไงบ้างครับภูมิใจมากไหม
ก็รู้สึกดีขึ้นครับเพราะว่าอย่างแต่ก่อนเราเชียร์กันน้อยๆเราก็รู้สึกว่าโอ้ยเราวังเวงจริงๆนะครับเหมือนเป็น คนกลุ่มน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอปีนี้มันฟุตบอลมัน ผลงานดีขึ้นแล้วก็คนราชบุรีให้ความสนใจมากขึ้นก็ออกมาจากบ้านมาช่วยกันเชียร์ในสนามก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
ทีนี้เนี่ยกองเชียร์เนี่ยคนหมู่มากเนี่ยยากต่อการควบคุมอยู่แล้วเรามีวิธีการควบคุมยังไงไม่ให้ไป มีเรื่องมีราวหรือว่ามีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น
อ๋อครับผมเอ่อพวกเราตอนนี้ก็คืออาศัยกันทำทำความรู้จักกันนะครับอยู่กันเป็นเหมือนกับครอบครัวเป็นพี่ๆน้องๆนะครับเจอกันเย็นๆเราก็มีกลุ่มมานั่งดู ทีมซ้อมมั่งก็รู้จักกันมั่งทักทายกันสวัสดีกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาศัยการ ทักทายกันแบบพี่น้องตักเตือนกันนะครับอะไรนิดหนักนิดเบาหน่อยก็ช่วยเหลือกันครับผม
แล้วเรามีกิจกรรมยังไงบ้างครับระหว่างแฟนบอล
เอ่อระหว่างแฟนบอลทั้งแต่ละทีมนะครับถ้าถ้ามีเวลาหรือว่าเป็นไปได้เนี่ยเราก็อาศัยการติดต่อกันทาง เว็บบอร์ดหรือว่าทางโทรศัพท์นะครับทุกคนทุกทีมส่วนใหญ่จะมีเบอร์กันแล้วก็โทรติดต่อหากันมาทำกิจกรรมร่วมกันก็อย่างเช่นวันนี้เราเตะฟุตบอลแฟนคลับกับอยุธยา เอฟ ซี นะครับผลก็เสมอกันไปสามต่อสามก็สนุกสนานกันไปนะครับก็คือถ้าเรามีโอกาสแล้วก็จะพยายามทำอย่างนี้กับทุกๆทีม
การเดินทางครับลำบากมากน้อยแค่ไหนแล้วมีวิธีการ
อ๋อครับผม
พาแฟนๆเนี่ยไปเชียร์ต่างจังหวัดยังไงครับ
ครับผมเอ่อปีนี้เนี่ยเรา โชคดีตรงที่ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับในจังหวัดทั้งส่วนของทีมแล้วก็ทั้งผู้ว่าทั้งสส ทั้งอดีตรัฐมนตรีหลายๆอย่างนะครับมาช่วยรวมกันช่วยกันมีสนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่งแล้วเราก็อาศัยเป็นการ เก็บจากแฟนบอลแฟนคลับส่วนหนึ่งในการเดินทางไปนะครับเงินส่วนหนึ่งก็เอามาสนับสนุนกิจกรรมของแฟนคลับส่วนหนึ่งนะครับ จริงๆก็คือต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านด้วยที่มีงบมาให้เราพาเราไปเดินทางไปต่างจังหวัดไปดูหลายๆครั้งนะครับ
และนั่นก็เป็นที่มาที่ไปของกลุ่มกองเชียร์ราชบุรี เอฟ ซี ที่เดินทางมาหนุนหลังเป็นกำลังใจให้ทีมมาตลอดไม่ว่าราชันมังกรตัวนี้จะจบที่อันดับใดก็ตามและก็อย่างที่บอกแหละครับเกมนี้มีความพิเศษก็คือหากชนะอยุธยา เอฟ ซี ก็จะการันตีการเป็นแชมป์โซนภาคกลางภาคตะวันออกแน่นอน และไปฟังคำพูดของแฟนราชันมังกรพันธุ์แท้กันครับ ว่าที่มาที่ไปของพวกเขาเป็นอย่างไร ถึงได้มาติดตามผลงานของทีมเมืองโอ่งที่แม้ว่าจะตกต่ำแค่ไหนก็ติดตามกันมาตลอดกันครับ
เมื่อไหร่
หลายปีแล้วค่ะเล่นตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ค่อยมีแฟนคลับเยอะแยะอย่างเงี้ยค่ะ ดูมานานแล้ว
เป็นไงบ้างครับปีแล้วผลงานไม่ดีแต่ปีนี้เราได้ไปแชมเปี้ยนลีกแล้ว
ไปแน่นอนค่ะพวกเราทุกคนไปแน่นอน ไปแน่นอน
นักเตะคนไหนที่ชอบเป็นพิเศษ
ชอบทั้งหมดเลยค่ะ ชอบทุกคนเลย
ส่วนสาวน้อยคนนี้แม้เพิ่งจะมาเชียร์ราชบุรีไม่นาน ก็ยอมรับว่าหลงรักทีมราชันมังกรเข้าเต็มเป่า และจะติดตามผลงานของทีมตลอดไปแน่นอน
มาจากราชบุรีอะค่ะ
เป็นคนราชบุรีโดยกำเนิดหรือเปล่าแล้วเชียร์เชียร์เชียร์มานานยังครับ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ ก็เพิ่งมาเชียร์ค่ะ
เพิ่งมาเชียร์
ใช่ค่ะ
ชอบใครเป็นพิเศษครับ
อ่าวันเดอร์ค่ะ
วันเดอร์คนที่ยิงประตูเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
และผลการแข่งขันก็เป็นกันไปตามคาดนะครับ ราชบุรีชนะอยุธยาไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ตอนนั้นพวกเขาต้องการอีกเพียงหนึ่งคะแนนก็จะได้แชมป์ในโซนภาคกลางและภาคตะวันออกแล้ว ซึ่งเวลานี้ทีมราชันมังกรก็คว้าตั๋วไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเรียบร้อย สมหวังกับการรอคอยมาทั้งฤดูกาล และเป้าหมายต่อไปก็คือผ่านรอบคัดเลือกในแชมเปี้ยนส์ลีกไปเล่นในดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาลหน้า
ครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในศึกฟุตบอลดิวิชั่นสองนะครับโซนภูมิภาคราชบุรีเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนั่นหมายความว่าทำให้พวกเขาแทบจะการันตีการเป็นแชมป์ของโซนภาคกลางและภาคตะวันออกแน่นอนแล้วนะครับวันนี้นะครับรายการเชียร์ไทยไชโยหมดเวลาลงเรียบร้อยนะครับสัปดาห์หน้าติดตามชมกันนะครับว่าเราจะพากันไปที่สนามไหนวันนี้เราจะทิ้งท้ายกันด้วยเพลงเชียร์ของทีมราชบุรีครับ
นักกีฬาเพื่อคว้าชัย
ดราก้อนเกิร์ลสู้ๆเอ อย่าลืมเชียร์พวกเราด้วยนะคะราชบุรี เอฟ ซี ค่ะ